ตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มาเลยพี่ไก่ถังขยะห่างพี่ไก่ ถังขยะได้อยู่พี่ไก่ได้อยู่ พี่ไก่ถ้าขึ้นไปถ้ามันต้องลงมาตั้งลำใหม่พี่ไก่พอล้อมันตรงพี่ไก่หมุนตัว สี่ เอช แค่นั้นแหละ นี่มาดูมุมมุมขยิงของ วีคอร์ส นะ
ห่างไหมแต่
ฝั่งซ้ายนะห่างฝั่งเนี้ยฝั่งคุณนะห่างแต่ฝั่งนู้นผมไม่เห็นไงพี่ไก่ ล้อตรง
ลงยัง
ตรงแล้ว
เป็นสีใช่ไหม
เนี่ยเออสียัง
สีละ
พี่ไก่ขยับนิดนึง
ฮะ
ขยับนิดนึงไม่หมายถึงว่าถอยหลังนิดนึง
ขยับตรงไหน
เออได้แล้ว
นั่นแล้วใช่ไหม
เออ มันจะได้ไม่ฟรี พอละ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเอารถกันที่จอดข้างในนิดนึงเดี๋ยวมันกลัวมันกรีดเขา ครับ
ลงเลยไหม
ฮะเอาเอาลงมาเลยพี่แกเอาลงมาหมดเลย
อ่า
เราไปใส่ไว้ท้ายรถเราก่อนก็ได้
อันนี้อันนี้คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะถามว่าไอ้ไฟแดงใส่เลยไหม
ไม่ไม่ป้ายแดงอันนี้ของเรา
เอาละ
ป้ายแดงของเราป้ายแดงประกัน
โอ้ เนี่ย
นี่พวงมาลัยเตรียมไว้ เอา <laughs> เนาะ เอกสารมาไว้เลยพี่ไก่ให้ลูกค้าเซ็น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับ ส่งถึงบ้านเลย ครับผม โอ้
มาแล้วออกมาแล้ว
ไปซื้อของที่ไหนครับ
เนี่ยอัน เนี่ยก็บ้านเพชรของ
อ๋อ
ตำบลบ้านโคก บ้านเพชรของ
แต่ว่าตอนแรกเข้ามาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะต้องเข้าไปถึงตัวอุดรเลยนะ ตอนแรกเพราะว่าเส้นเนี้ยไม่เคยมาสักทีเลย ปกติจะวิ่งส่งลูกค้าก็จะไปฝั่งนู้นเลยฝั่งคำชะโนดอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
แล้วพอพอรอบนี้พอตัวระบบนำทางให้เข้ามาคือขอนแก่นปุ๊บให้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายทางเขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์
โอ้เข้าหาง เข้าหางขอนแก่น
ครับ
แม่นอยู่
ก็เลยโอ้ ทางใหม่ทางใหม่
มันใกล้มันใกล้กว่ากันอยู่เด้อมันบอก
ใกล้กว่าครับใกล้กว่า เป็นยังไงละบอง
ยอดบรอสนะพี่ต่ายครับพี่ต่ายกินยัง
โฆษณา โฆษณาบอสต้องเข้าแล้วผม
เอาขอย้ายขอย้าย <laughs> ขอย้ายครับฮะ
ผมกินหมดแล้ว กินหมดแล้ว
อยู่เลยพี่ต่ายเอาอยู่นะ
สองขวดเลย
โอ
ผมกินแบล็คก้กาแฟ ของบอสไหนมาดูหน่อย ไม่ได้ค่าโฆษณานะ
นี่ครับพี่ต่ายครับของ Bros Coffee ของเรานะฮะตัวนี้บอกตรงว่าแนะนำนะฮะหาทานได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือลูกร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ
หวังว่าเซเว่นและบอสคงจะไม่เห็นเรา
<laughs> แน่นอนครับพี่ต่าย อันนี้เขาทำนี้เนี่ยเพื่อรถโดยเฉพาะเลย
อันนี้อะไรทรายเด็กน้อยเรียนบ่ครับเนี่ย
สายเด็กน้อย
อ๋อ
ลูกสายน้อย
อ๋อ ลูกชายเล่น
เหมือนคันในประเทศพี่ต่ายที่เราไปส่งไงที่ว่าพี่ต่ายเอาขึ้นอันนั้นก็อันนั้นก็เซียนกันเนาะ
อ่ะอันนั้นพี่โก้
เออ
ของ ของ ของพี่ธนง
เออ
ของพี่ธนง กับของญาติของพี่บุญเลิศเหรอพี่ไก่
โอ้
กับจังสิล่ะแล้วทีนี้พอใหญ่เพิ่นบอกว่า พระให้เอาเข่าจังใดก็ต้องเอาเข่าแล้วทีนี้ช่างก็เพิ่งนั่นตอนประมาณจักบ่ายสามนี่แหละ
เหรอ
เออ อันพี่โก้กับเมาส์กับเมาส์กับเข่ากับเข่าอันตัว
เออตกลงตกลงยี่ห้านี้ได้ไหม
ฮะ
ยี่ห้านี่ได้
ไม่ยี่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลื่อนแกเพราะยี่ห้าเดี๋ยวเราไปขอนแก่นก่อนไปเมืองพล
ของเมืองพลใช่ไหมอ๋อที่ว่าที่ว่าเมืองพลนะใช่ไหม
ยี่ห้าเราส่งเมืองพล เออไปเมืองพลก่อนเดี๋ยวของพี่ธนงเราก็วันธรรมดาเลยมั้ง
ใกล้ เออได้ไม่ใช่ปัญหาไม่ได้
เนาะ
ตอนแรกผมนึกว่าปูนไม่แห้งไงขามันขึ้น
มันแห้งแล้วพี่แก
ฝุ่นแล้วฝุ่นลองมาใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ กลับแล้ว
เชื่อมเป็นสองหลัง
โอเคโอเค กดเลย
ข้างหลังเลี้ยงอะไรครับเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับ ไปดูได้ไหมครับ พี่ไก่พาไปดูไก่หน่อยพี่เฮ้ยอย่าบอกนะพี่ไก่กินกินสองขวดละ
อืมอืม คนที่สอง มันเป็นแบบอ่าร่างกายมันต้องการพี่ต่าย
เอา อย่าเพิ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคาราบาวอีก
คาราบาวดัก
คาราบาวเดี๋ยวจะพูดแล้วมันเดี๋ยวเขา
ดัก
พี่ไก่พาไปดูไก่หน่อย
อันนี้จะไปดูไก่นะครับซึ่งเป็นการสายพันธุ์ที่เรามาถึงนี่นะครับต้องดูให้ได้มันไก่งวงเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่ไก่ไก่บ้านไก่ไข่นี่แหละ อุ้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยไม่เห็นนานแล้วนะพี่ไก่ที่เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยนะ
เป็นเป็นจะเป็นเหล้าเงี้ยนะ
เออ
นู่นไก่งวงยิงไปสั่งอยู่ทางนู้นน่ะ
ไหน
ไก่ตักกระตกกระตกกระตกกะ
เอาเหรอ อันนี้เขาเลี้ยงอะไรเลี้ยงเอาไข่นี่พี่ไก่
ไม่ไก่บ้านไก่กินเนื้อ นี่แหละสายพันธุ์อะไรนะครับนะ
สามสายพันธุ์
สามสายพันธุ์ ใช่ป่าวะ
อันนี้ไก่งวง
ไก่งวง
สมัยแต่ก่อนตอนอยู่บ้านยายกันงี้เลยไปไก่เลี้ยงไว้งี้แหละ
ใกล้ไปเกลี่ยแกใกล้เนาะเอาคอยใกล้ยัง
อืม มันจะมีตัวหนึ่งแม่มันเนี่ย
แล้วก็เอาขัดเอาอาชีวะให้มันฟักกันนะ
อืม
แล้วก็เอาเอาเอาอันนี้อย่างละห้างใกล้ห้างใกล้นะ
อืม
ที่บ้านแกก็อยู่แบบ อยู่ใกล้แต่บ้านเขาเจริญแบบ
ห้าโมงห้าโมงสิบเรามาถึงบ้านลูกค้าแต่ก่อนห้าโมงประมาณสิบโมงห้าสิบเก้าประมาณนี้ไปแก่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าผมดูไม่ผิดนะ
ก่อน ก็ถือว่าเอาไป
แต่ว่าคน พูดเหมือนสำเนียงเหมือนคนจังหวัดเลยไหมครับหรือว่าเขาพูดคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับ
อ๋อ
ก็ ติดเกียร์พอดีเลยพี่
ครับติดเขต
ครับ
อันนี้ไปซื้อสังกะสีมา
ครับผม
ต่อเติมด้านหลัง
ครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวรับรองสำเนารับรองสำเนาแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ เฮ้ยพี่ไก่เอกสารเราอยู่ไหนฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าเซ็น
นี่พี่ไก่ ผมกลัวมันลมพัดเลย
โอเค จ้ะเดี๋ยวเซ็นเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ได้นะตรงไหน
ตรงไหนดีตรงนี้เหรอพี่ไก่
เนาะ
เดี๋ยวผมจับเราเราจับไปให้นะ
เป็นไงเห็นตัวรถจริง
ครับ สวยครับพี่
ๆสวยเลยใช่ไหมครับแล้วตอนแรกพี่ไก่
อืม
ตอนแรกนะลูกค้าโทรหาผมมาตอนเย็นผมจำได้
ครับ
แต่ตอนแรกเหมือนเราจะทักกันทางเพจถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนขอ ไอ ดี ไลน์ ขอ ไอดี
โอ้
ไลน์ ปุ๊บแล้วลูกค้าก็เหมือนขอเช็คว่าตัวจริงไหมเงี้ยลูกค้าก็โทรกลับ
กลัวกลัวเขาแอบอ้างใช่ไหม
กลัว
เออเดี๋ยวทุกทุกวันนี้เรากลัวไว้ก่อน
ลูกลูกลูกค้าถามว่าใช่ตัวจริงไหมโทรยืนยันตัวตนหน่อย
ไม่พี่ต่าย เห็นแต่ใน YouTube
ครับ
เออดูประจำแต่ให้มันใช่จริงเปล่าวะฟังเสียงหน่อย
ครับโอ้แล้ว
พี่พี่ต่ายเขากลัวเขามีคนดังแล้วไงเขาดังแล้วเขา
แล้ว
ใช่
เขาเขาอาจจะกลัวมีคนมาแบบเฮ้ย
แล้วทีนี้จะเอารถมาส่งกับ
เออก็ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ
ครับ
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 แล้วทีนี้ยิ่งจะเอารถมาส่งเนี่ยก็ต้องโอนโอนทั้งหมดด้วยนะไม่ใช่ว่าโอนแค่นั่นนะต้องโอนลูกค้าก็เลยต้องอ่านิดนึงเช็คนิดนึงครับถูก
ครับครับ
ใช่ใช่
ต้องแล้วครับผมมาเดี๋ยวเซ็นเอกสาร
ครับ
เดี๋ยวเดินเข้ามาเลยก็ได้ครับ
ครับ
โอเคฝั่งนู้นกุญแจนะครับตัวพวกเครื่องมือนะครับเครื่องมือเนาะจะอยู่ใต้เบาะแคปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดให้ดูเนาะ
ครับ
จะอาจจะต้องผัดขยับกันเข้าขยับกันออก อ่าต้องยกขึ้นแบบนี้ครับนี่ แล้วทีนี้เดี๋ยวนี่จะอยู่ตรงนี้
ครับ
ตัวเครื่องมือเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็ตัว ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยด้านท้าย
อืม
ครับเรียบร้อยแล้วก็ภายในเดี๋ยวของคุณพี่คำรณเข้าไปนั่งด้านในเลยก็ได้ครับ
ครับ
พวกกระจกไฟฟ้าเคยใช้ไหมครับ
จบไฟฟ้า
ใช้อยู่เนาะของทาทาก็เป็นไฟฟ้าไหม
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งเลยก็ได้ครับฝั่งผู้ขับขี่ เดี๋ยวลองดูก่อนเปิดสุดแล้วโดนไหม นิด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  ไม่เป็นไรครับกระจกไฟฟ้าเนาะเวลาจะปรับกระจกมองข้างก็เลือกก่อนนะครับเลือกขวาหรือไม่ก็เลือกซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยหมุนแบบนี้
ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็โยกแบบนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็ไว้ตรงกลางคืน
ครับ
ตัว
คืออย่างนี้แล้วก็
ใช่ครับโยกโยกเหมือนจอยเกมเลยครับ
โยกอย่างนี้มันก็เข้ามาอ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับกระจกฝั่งนี้เขาก็จะหมุนตามที่เราโยก
อ๋ออ๋อ
เสร็จใช่ครับพอได้ตำแหน่งแล้วก็ไว้ตรงกลางคืน
ครับครับ
ส่วนล็อกประตู ปลดล็อกประตู
ครับ ครับ
ตัวนี้คือล็อกกระจก
ครับ
คือถ้าเรากดตัวนี้กระจกมองข้างจะขึ้นลงไม่ได้
ครับ
นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ฝั่งของผู้ขับผู้ขับขี่ผู้โดยสาร
ครับ
นะครับลงออโต้ฝั่งของผู้ขับขี่
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวกุญแจกุญแจจะมีให้สองดอกนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิด แล้วก็ตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นฝั่งนี้
ครับ
นะครับเติมน้ำมันก็คือเติมทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซลนะครับเติมได้เลยตั้งแต่
ครับ ครับ
บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ
ครับ
นะแล้วก็ตัวพวกเปิดไฟได้อยู่เนาะพวกไฟหรี่ ไฟหน้าไฟตัดหมอกเนี่ย
ครับ
ครับ พวกไฟเลี้ยวอะไรก็จะอยู่ตำแหน่งเดิม
ครับ
นะครับส่วนปัดน้ำฝนก็จะอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อทางนี้
ครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาพวกต้องการเพิ่มเสียงลดเสียงเวลาเราฟังเพลงก็ตรงนี้
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ถ้าสมมติเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วต้องการรับโทรศัพท์ก็จะมีให้ให้รับเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยรับสายวางสาย
เป็นระวังสายเป็นระวังสายครับ
ครับ นั่นแหละแล้วก็ตัวเกียร์จะงงไหมครับ ตัวเกียร์หนึ่ง สอง สามก็คือเข้าปกติแต่ว่าที่เป็นตัวเกียร์ถอยอะครับ
จะถอย
ลูกลูกค้าต้องกดตรงนี้ ทำแบบนี้
อ๋อกดขึ้นครับ
ลองดู ใช่ครับแล้วก็ดันไปซ้ายสุดเลยแล้วก็ขึ้นบน
อย่างนี้แล้วก็ดันมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็
ลองดูครับ นี่ครับเห็นไหมตัวจอภาพเขาจะทำงาน
อย่างนี้ครับ อ๋อ ครับแล้วเวลาออกก็กด
เวลาออกก็คือออกได้เลยไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ
ยกเว้นเวลาเข้าพวกเกียร์ก็คือตัวนั้นก็คือเข้าเหมือนเดิม
ครับ ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอารถเข้าเช็ค หก เดือนหมื่นกิโลย้ำ
ครับ
ถ้าตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงหมื่นกิโลใช่ไหมครับ ถ้า หก เดือนเนี่ย ก็เดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาประมาณพฤษภา
ครับผม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเชื่อมต่อหน้าจอบลูทูธนิดนึงครับ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เตรียมไว้เลยก็ได้ครับ